ก็เพิ่งจบกันไปนะครับสำหรับมหกรรมกีฬาฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปอย่างฟุตบอลยูโร 2024 และก็ฟุตบอลอเมริกาใต้อย่างโคปาอเมริกานะครับผมซึ่งฟุตบอลยูโรเนี่ยก็เป็นทีมชาติสเปนนะครับที่คว้าแชมป์ไปได้ส่วนฟุตบอลโคปาก็เป็นอาร์เจนตินาครับที่คว้าแชมป์ไปได้ครับแต่ก็ไม่วายนะครับที่จะมีเรื่องราวดราม่าหลังจบเกมครับเพราะว่าเอ็นโซ เฟร์นันเดสนะครับไปร้องเพลงเหยียดผิวนักเตะฝรั่งเศสครับก็เลยทำให้บรรดาเหล่านักเตะฝรั่งเศสหลายคนไม่พอใจครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบกันครับว่าเพราะอะไรนะครับเหตุการณ์บาดหมางระหว่างฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงและทำไมเอ็นโซ เฟร์นันเดสถึงมาร้องเพลงว่านักเตะฝรั่งเศสนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปนะครับทีมชาติอาร์เจนตินาถือว่าเป็นทีมที่มีความประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับในฟุตบอลโคปาอเมริกาซึ่งจากการคว้าแชมป์ครั้งนี้ไปเนี่ยทำให้เป็นการคว้าแชมป์2สมัยติดต่อกันครับและพวกเขาก็ฉลองความสำเร็จครับด้วยการร้องเพลงล้อเลียนฝรั่งเศสคู่ปรับจากเกมชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกเมื่อปี 2022 ครับโดยเฉพาะกองกลางของทีมชาติอาร์เจนตินาแล้วก็สังกัดในเชลซีนะครับดูจะร่าเริงเป็นสุดขีดครับเราต้องย้อนกลับไปก่อนนะครับว่าทำไมฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินาซึ่งอยู่คนละทวีปกันครับแต่มันกลับมามีเรื่องราวบาดหมางกันเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปในฟุตบอลโลกปี 2018 นะครับตอนนั้นฝรั่งเศสเนี่ยเขี่ยอาร์เจนตินาตกรอบในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับแล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของเอ็มบัปเป้ที่พูดถึงฟุตบอลจากโซนทวีปอเมริกาใต้ด้วยนะครับที่รู้สึกว่าจะบอกว่าเก่งอยู่ 2 ทีมก็คือบราซิลกับอาร์เจนนะครับจนทั้งคู่ครับวนกลับมาเจอกันในฟุตบอลโลก 2022 ในนัดชิงชนะเลิศครับซึ่งเกมในวันนั้นเนี่ยเป็นอาร์เจนตินาครับที่สามารถคว้าแชมป์ไปได้โดยที่เอ็มบัปเป้นั้นก็ซัดแฮตทริกไปครับแต่ก็ไม่สามารถช่วยให้ฝรั่งเศสเนี่ยคว้าแชมป์โลกไปได้ทำให้นักเตะทั้งสองฝั่งนะครับออกมาโพสต์เหน็บแนมกันในโลกโซเชียลจนเป็นข่าวดังอยู่พักหนึ่งครับผมโดยเหตุการณ์นี้นะครับเอนโซ ฟร์นันเดสเนี่ยนั่งไลฟ์สดขณะที่รถบัสนะครับกำลังเคลื่อนตัวออกไปในรถนะครับเราก็จะเห็นว่ามีเพื่อนร่วมทีมอยู่จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ต่างสนุกสนานครับต่างดีใจที่ได้รับกับชัยชนะครับมีช่วงหนึ่งครับที่นักเตะพากันร้องเพลงที่มีเนื้อหาเหยียดทีมชาติฝรั่งเศสนะครับโดยเนื้อเพลงเนี่ยเป็นแนวล้อเลียนเสียดสีครับมีเนื้อหาทั้งการเหยียดเพศและก็เชื้อชาติครับโดยเนื้อหาของเพลงเนี่ยระบุเอาไว้ส่วนหนึ่งว่าพวกเขาหมายถึงคนผิวดำนะครับเล่นให้คนฝรั่งเศสแต่พ่อแม่ของพวกเขามาจากแองโกลาแม่มาจากแคเมรูนพ่อมาจากไนจีเรียแต่ในพาสปอร์ตบอกว่าเป็นคนฝรั่งเศสครับและพวกเขาชอบมีอะไรกับพวก transgender ครับโดยคำนี้เนี่ยมาจากข่าวที่เอ็มบัปเป้เคยเดทกับนางแบบ transgender มาก่อนนะครับหรือถ้าจะให้ขยายความนะครับก็คือความรักแบบ LGBT นั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับไลฟ์ก็ถูกตัดจบไป แต่ก็ไม่ทันครับเพราะว่ามีคนแคปเอาไว้เยอะมากแถมคลิปดังกล่าวถูกโพสต์ลง IG มีผู้ชมเกินกว่า 1 ล้านคนไปแล้วครับจากกรณีดังกล่าวนะครับทำให้สหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสครับหรือว่า FFF นะครับตัดสินใจยื่นเรื่องต่อสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าครับให้ลงดาบนักเตะทัพฟ้าขาวกรณีร้องเพลงเหยียดเชื้อชาติไม่เลิกครับเหตุการณ์นี้ครับสร้างรอยร้าวภายในทีมเชลซีขึ้นมาเป็นอย่างมากครับเมื่อแข้งชาวฝรั่งเศสในทีมสิงโตน้ำเงินครามอย่างเมโลกุสโตอักเซลดิซาซี่และเวสลีย์โฟโฟนาต่างเลิกติดตาม IG ของเอนโซแล้วโดยเฉพาะในไลน์ของโฟโฟนาครับที่โพสต์ดักคลิปเหตุการณ์พร้อมแคปชั่นว่าฟุตบอลโลกในปี 2024 ก็ยังมีการเหยียดเชื้อชาติไม่เลิกครับโดยหลังจากที่คลิปการไลฟ์สดกลายมาเป็นไวรัลในโลกโซเชียลนะครับทำให้เอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยโดนวิจารณ์อย่างหนักจนเจ้าตัวครับต้องรีบออกมาขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่เลยนะครับโดยเอนโซเนี่ยกล่าวไว้ว่าผมอยากขอโทษอย่างจริงใจครับสำหรับวิดีโอบน IG ของผมในระหว่างการฉลองทีมชาติเพลงมีเนื้อหาไม่เหมาะสมเป็นอย่างมากไม่มีข้อแก้ตัวใดๆสำหรับคำพูดเชิงลบเหล่านั้นผมยืนยันต่อต้านการเลือกปฏิบัติในทุกรูปแบบผมขอโทษสำหรับการฉลองที่เกินเลยของเราวิดีโอนั้นคำพูดเหล่านั้นไม่ได้สะท้อนตัวตนและนิสัยที่แท้จริงของผมเลยสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องมาติดตามกันต่อครับว่าบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงจะมีบทลงโทษยังไงกับเอ็นโซ เฟร์นันเดสครับแล้วก็เมื่อเขากลับไปเชลซีเนี่ยจะสามารถปรับความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมได้หรือเปล่านะครับถ้าทุกท่านนะครับชื่นชอบคอนเทนต์กีฬาฟุตบอลรวมถึงเรื่องราวดราม่าต่างๆในวงการลูกหนังนะครับฝากทุกท่านที่ได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้เราเดินทางไปถึง 10,000 Subscribe ด้วยนะครับ